บ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันตั้งรับยังไงบ้าง
กระแสดราม่าตอนนี้
ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้ว แต่ว่าสำหรับผมนะครับ คือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวอะครับ ตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับ แต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่ และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับ และผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น
เอมครับเอมหน่อยไหมลูก
อะไรนะครับ
หน่อยไหมหน่อยไหม
น้อยไหมคะกับกระแส
ไม่น้อยครับ ไม่น้อยครับ เราเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว เราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้ แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับเกินการงานผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆ
มันตกใจไหมคะดราม่าแรงแล้วหนักมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับ แล้วเราจะพยายามดูว่าเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเอง หรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับ
หลายคนหลายคนมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากในวงการในการ
ครับขอบคุณมากครับ ใช่ครับเป็นการรับน้องก็เป็นสถานการณ์ที่
สำหรับเอม
ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่า ถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไง เราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับแล้วก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับ
น้องเอมคุณพ่อว่ายังไงบ้างเห็นบอกว่าเรียกแฟนเรา
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับ
โอเคพี่เอม
ครับ
พี่หลายคนในวงการ ปกป้องเรา
ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับ แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใน ขอบเขตของงานครับ แค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อย่างคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้ว คุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้เอมเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์เรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัด
เพราะหลายคนจะเป็นห่วงว่าน้องเอมจะแบบยังไงแสดงว่าเรามีภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับเพราะเราก็ใหม่นะผมก็เข้าใจใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากด้วยครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ได้เลยครับ
ถ่ายรูป